เราก็มาถึงเทศกาลนะคะ อันน่าตื่นเต้นก็คือเทศกาลวันลอยกระทง ว้าว มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมีเรื่องดีๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อยากจะบอกว่าช่วงเทศกาลนี้ทุกคนก็จะมีแต่ความสุข แล้วก็มีแต่เรื่องที่น่ายินดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบทำตัวให้แบบสนุกสนานนะคะ รับเทศกาลงานบุญ บอกแล้วไงคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องบูมแน่นอนเลยแล้วสำหรับนะคะ คนที่ต้องการที่จะดูดวงกับ Theptidapayakorn ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะคะ เรายังมีโปรโมชั่นนะคะ 299 บาท ต่อคำถาม 6 ข้อ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้นะคะ เราก็จะมีคอร์สดูดวงนะคะ ซึ่งคุณสามารถเป็นหมอดูไพ่ยิปซีได้ไม่ยากเลย แล้วก็ใครนะคะที่ต้องการที่จะแบบ ดูดวงนะคะทางโทรศัพท์นะคะ ก็ราคาดีงามมาก 1,000 บาทค่ะ ดูได้ Unlimited นะคะ ทุกข้อนะคะ ไม่แบบจำกัดคำถาม ว้าว ดีจังเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะซื้อนะคะ สินค้าของ Theptidapayakorn อันนี้ก็จะเป็นนะคะ หินตาเสือนะคะ ตาเสือน้ำนม ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็นำเรื่องดีๆเข้ามา ว้าว ทุกอย่างจะต้องดีงาม แล้วก็เลิศมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือตาเสือน้ำนม แล้วก็ช่วยเพิ่มในเรื่องราวของเสน่ห์ด้วยนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ หินไหมแดงก็จะให้ช่วยในเรื่องราวของนะคะ ความมีเสน่ห์แล้วก็โชคลาภแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาดังนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถมีแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีโชคเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามได้ก็จะได้ฟรีนะคะ หรือถ้าเกิดใครใจร้อนก็ซื้อไปเลย นี่เป็นการสนับสนุนคลิปของ Theptidapayakorn ด้วยนะคะ ราคาหลักร้อย เดี๋ยวแชทมาค่ะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เราใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ แล้วเดือนนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ดีมาก เพราะว่าเป็นวันวชิราวุธ ซึ่งเป็น วันที่ รัชกาลที่ 6 นะคะ ก็ได้มีการนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ยเราก็มีธงชาติไทยที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มีในเรื่องราวของนะคะ ลูกเสือเนตรนารี ซึ่งดิฉันก็เคยเป็นนะคะ ลูกเสือเนตรนารีมาก่อนนะคะ เนตรนารีอากาศค่ะ แล้วก็คุมกองร้อยพิเศษ ซึ่งได้รับความเป็นผู้นำจากวันนั้นมาด้วย เราก็น้อมนำนะคะ ที่เราจะแบบ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็เป็นเดือนที่มีกฐินค่ะ เราก็เข้าวัดทำบุญ แล้วก็มีความสุขใจนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุข แล้วก็รักษาประเพณีอันดีงามของประเทศไทยไว้ค่ะ คำทำนายของ Theptidapayakorn เนี่ยจะลงนะคะ ไม่ได้ตอนต้นเดือนก็คือจะลงประมาณสัก ช่วงวันที่ 10 หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า ดูวันไหนนะคะ แล้วลงคลิปใหม่อันนั้นก็คือสิ้นสุดคลิปแล้วก็กดติดตามได้นะคะ คลิปเราไม่ได้ลงตอนต้นเดือนนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปที่แล้วก็อยู่กลางๆเดือนนะคะ ก็ดูตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนหน้าไปเลยนะเธอ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องราวของความรัก และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้ความรักของทุกคนเนี่ยสดใสปิ๊งปัง แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆค่ะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสดใส ในเดือนที่ใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วนะคะ แป๊บๆนะคะ ก็จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ วันเวลาผ่านไปเร็วนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องทำให้ความรักของเราเนี่ยมีแต่ความสุขความสดชื่นในทุกๆวันนะคะ ดูดวงกันค่ะ ก็ใช้ไพ่ทั้งหมดนะคะ 5 ใบ เราก็มาดูกันนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวของคุณเองในช่วงระยะนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีในเรื่องเงินทองนะคะ เพราะว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วช่วงนี้นะคะ การเงินทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะค่อนข้างดีแต่มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทำโน่นทำนี่คุณก็จะรู้สึกดี ส่วนคนรักของคุณในช่วงระยะนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีมิตรสัมพันธ์แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย เขาจะมีมิตรสัมพันธ์แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีและทำอะไรในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็เป็นไปได้ค่อนข้างดี ส่วนคนรอบข้างของคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีความสดใสแล้วก็มีความสุขทำอะไรก็จะรู้สึกว่าชีวิตนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ความสุขสดใสแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะแล้วชีวิตก็จะมีแต่ความแบบสดใสและทำอะไรที่ดีๆเข้ามาทุกอย่างก็จะโอเคดีนะคะ ในเรื่องราวของความรัก คนรอบข้างนี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ทำอะไรดีๆให้กับคุณแล้วช่วงนี้นะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องราวของ ตัวของคุณเองว่าจะมีปัญหาหรือมีอะไรนะคะ ช่วงนี้นี่นะคะ ความรักเนี่ยก็จะออกแนวแบบว่า มีแต่ความอบอุ่นเข้ามาค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็จะดูมีแต่เรื่องราวของความแสนหวานแล้วก็โรแมนติกนะคะ ดังนั้นตัวของคุณเองก็จะทำอะไรช่วงระยะนี้เนี่ย ก็จะมีแต่เรื่องราวของความแสนหวานความโรแมนติกเข้ามานะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำนู่นทำนี่ทำสิ่งดีๆให้แก่กัน พอคุณทำสิ่งดีๆให้แก่กันแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้อย่างที่ดี ดังนั้นเนี่ยตัวของคุณในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็จะ โหช่วงนี้มันก็จะเป็นในระยะเวลาของความอบอุ่น รู้สึกว่าความรักดีมากเลยอ่ะ ดีประมาณ 80-90% ส่วน 20% ที่ไม่ดีก็คืออาจแฟนของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะมีความโรแมนติกนิดเดียว ดังนั้นนะคะ คุณก็ต้องเติมความหวานแล้วก็เติมความโรแมนติกนะคะ โดยการเสริมสร้างความรักเนี่ยให้อยู่ที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็บวกแล้วก็มีความโรแมนติก ดังนั้นตัวของคุณนะคะก็จะทำให้คนรอบข้างแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมีความสุข แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวของความรักเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่มีความสุขมากมายเลยนะคะ ตัวของคุณเองในระยะนี้นะคะนึกอยากจะทำอะไรอยากไปเที่ยวอะไรนะคะ หรือสร้างสีสันอะไรให้กับคนรักนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปทำอะไรนะคะ รับรองค่ะว่าสีสันในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะค่อนข้างดี จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยทุกอย่างของคุณเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องที่ดี แล้วก็เมื่อคุณมีเรื่องดีๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ค่ะ ขอให้คุณเนี่ยมองเห็นสิ่งที่ดีๆในเรื่องราวของความรักแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยความรักของเราเนี่ยมันดีแล้วมันดีงามแล้วนะคะ 80-90% เนี่ยคุณก็ลองจูงมือคนรักหรือว่าให้คนรักเนี่ยไปเยี่ยมมิตรสหายนะคะ ซึ่งเขาก็จะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิความรักของคุณจะเป็นในแนวเย็นๆเรื่อยๆ แต่ว่าค่อนข้างดีตัวของคุณเองจะมีเรื่องราวของโชคลาภที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ พอคุณมีโชคลาภที่ดีแล้วเนี่ยทุกอย่างของคุณก็จะผันแปรแล้วก็ทำอะไรที่ดีๆ ดังนั้นความมีโชคลาภความเฮงหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยโอ้โหช่างดีแล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นโชคลาภทุกอย่างมันก็จะดีงามมากเลย พอโชคลาภที่ดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างที่เรา ต้องการนี่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ความรักมันเรื่อยๆเฉยๆเปื่อยๆอยากจะเติมเชื้อไฟอยากจะเติมความกระตือรือร้นก็ลองไปหาที่เที่ยว ตามสถานที่ใหม่ๆผจญภัยกันบ้างเถียงกันบ้าง คืออาจจะหลงทางกันบ้างไปในที่ใหม่ๆเลยไปในทางที่ไม่เคยไปอย่างเงี้ยค่ะพอคนเรานะคะมีโอกาสได้ไปในที่ใหม่ๆเถียงกันบ้างหลงทางกันบ้างนะคะรับรองค่ะว่าชีวิตของคุณจะมีรสชาติแล้วก็ไม่เหมือนใครดีกว่าทำให้ความรักของคุณดูแล้วนี่เรื่อยๆเฉยๆเปื่อยๆอย่างนี้นะคะมันก็จะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้เติมอุณหภูมิมันไม่มีสีสันมันไม่มีรสชาติพอมันขาดรสชาติแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยความรักของเรามันน่าเบื่อนี่ลองไปในที่ใหม่ๆร้านใหม่ๆร้านรวงใหม่ๆหรือมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่ในชีวิตอะค่ะพอเราเสริมสร้างความแปลกใหม่ในชีวิตของเราได้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อนข้างดีดังนั้นนี่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยขอให้คุณนำเสนอแล้วก็นำแนวทางที่ดีนะคะรับรองค่ะว่าความรักของคุณเนี่ย จะเป็นไปในทิศทางที่ คุณชอบแล้วก็บวกและทำอะไรดีๆให้กับชีวิตแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่ความก้าวหน้าแล้วก็มีอะไรที่ดีพอมีอะไรที่ดีทุกอย่างมันก็จะแบบสวยงามเป๊ะปังเวอร์วังอลังการนี่หลังจากที่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเป็นไม่มีที่เที่ยวใหม่ๆไม่มีเวลาชวนไปออกกำลังกายก็ได้ค่ะการออกกำลังกายมันจะทำให้ เรามีความสุขนะคะหรือเราไปเดินเล่นตามห้างก็ได้ไม่เดินเล่นตามห้างไปเดินเล่นตามตลาดไปหาอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆดูแล้วแบบเป็นสีสันแล้วมีอะไรที่แบบดูดีนะคะเราก็จะรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันดูดีดูดีมันไม่มีอะไรที่แบบ ดูแล้วแบบเป็นเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องราวของความรักขอให้คุณมองในเรื่องราวของความรักเป็นมุมมองที่ดีแล้วก็มีความสุขมีอะไรดีๆเข้ามาหากันนะคะ การต่อเติมกำลังใจกำลังใจช่วงนี้เราต้องเป็นคนให้ค่ะเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเขาก็ยังแบบไม่ได้ให้กำลังใจกับคุณได้เท่าที่ควรนะคะดังนั้นคุณก็ต้องเป็นคนต่อเติมนะคะเพิ่มเติมในเรื่องราวของกำลังใจพอคุณมีกำลังใจเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าและทำให้ทุกอย่างมันโอเคขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวดีๆนะคะก็คือก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ดีนี่ ส่วนเรื่องราวที่ไม่ดี คือช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีค่ะถ้าจะมีก็คือปัญหาจุกจิกซึ่งคุณสามารถแก้ไขได้เพราะว่าตัวคุณช่วงนี้ค่อนข้างมีความสุขนะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะพวกที่แบบว่าการเงินการทองเดือนนี้มีความสุขเนี่ยทุกอย่างก็จะดี ก็คือจะรู้สึกว่าชีวิตเราช่วงนี้ดีๆนะเราจะมีการเงินการทองที่มีความสุขเราจะรู้สึกไม่เครียดพอเรารู้สึกไม่เครียดเราเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีงามมากแล้วเราก็โฟกัสช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณเครียดหรืออะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกค่ะลองไปหาสถานที่ใหม่ๆออกกำลังกายหรือไปดูของก็ได้ตอนนี้ของออนไลน์ก็มีนะแล้วก็ไปเอฟของอะไรอย่างเงี้ยไปตำของหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยการทำกิจกรรมด้วยกันวาดรูปปักผ้าหรือทำอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าเราลองไป เดินเล่นคุยกันอะไรอาจจะมีโต้เถียงกันบ้างเงี้ยก็คือเป็นรสชาติและสีสันของชีวิตแต่ตัวเราต้องเป็นฝ่ายง้อแฟนนะคะเพราะว่าแฟนหรือคนรักของเราช่วงนี้เขาจะโรแมนติกน้อยกว่าเราเราก็เติมความโรแมนติกนะ